สวัสดีครับ ธนพัฒน์อัครปรีดากุลครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์เพาะเลี้ยงตัวอ่อนประจำศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากอัครบุตรครับ ครับ หลังจากที่เราได้ไข่นะครับ จากที่คุณหมอเก็บมาทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็จะนำไข่นะครับทั้งหมดที่เก็บได้เนี่ยไปเลี้ยงในตู้เลี้ยงตัวอ่อนก่อน ซึ่งที่จะให้น้องไข่เนี่ยมีการที่จะเซตตัวพักตัวสักระยะหนึ่งก่อน จากนั้นนะครับ เมื่อครบเวลาแล้วเนี่ยเราก็จะนำเอาไข่นะครับออกมาย่อยนะครับ เพื่อให้ดูว่าเป็นระยะที่สามารถปฏิสนธิได้ทั้งหมดกี่ใบ เป็นไข่อ่อนทั้งหมดกี่ใบครับ หลังจากที่เราอุ่นไข่ไว้ได้จนครบเวลาแล้วนะครับ เราก็จะนำไข่ทั้งหมดที่เราอุ่นไว้เนี่ยมาทำการย่อยเอาเปลือกไข่ออกนะครับ เพื่อที่จะ เอาไข่ที่ผ่านการย่อยแล้วเนี่ยมา แช่ลงไปในอุปกรณ์พิเศษนะครับ แล้วก็เอาไปรักษาสภาพนะครับ อยู่ใน แก๊สไนโตรเจนเหลวนะครับ เพื่อคงสภาพของไข่ให้มีความสมบูรณ์ต่อไปครับ คุณแม่หลาย ๆ คนจะกังวลนะครับว่าเมื่อเก็บไข่ไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะเก็บไข่ไว้ได้นานแค่ไหนนะครับ ก็คือ ไข่นะครับเมื่อผ่านกระบวนการแช่แข็งแล้ว ไข่ก็จะสามารถใช้งานได้ตลอดไปเลยครับ สมมุติว่าคุณแม่เก็บไข่ที่อายุ 25 ปีนะครับไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ เมื่อเรานำไข่ใบที่ถูกเก็บไว้เนี่ยมาใช้งานไข่ก็จะเสมือนกับคุณแม่ได้เก็บไข่ตอนอายุ 25 ครับ